นิยายเสียงเกิดใหม่เป็นหมูของพระรอง ผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่สี่ขอไปด้วยได้ไหม หมูน้อยวันน่ารักกำลังฝันถึงนิยายของเธอที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเรื่องรักสุดใจเจ้าชายวาวุ่นเธอผู้เป็นนักเขียนรักนิยายเรื่องนี้มากโดยเฉพาะพระรองของเธอรักที่สุดเลยจนไม่อาจจะให้เขาครองคู่กับใครได้นอกจากเธอในความฝันมโนไปเองขณะที่กำลังฝันอยู่นั้นก็รู้สึกถึงความร้อนไปทั่วกายจากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นเห็นเพียงตัวเองถูกจับแขวนไว้กับไม้กำลังถูกย่างบนกองไฟ อูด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 หมูน้อยส่งเสียงร้องโหยหวนเธอต้องหาวิธีหลุดไปจากตรงนี้ให้ได้ดิ้นไปมาจนเชือกเริ่มคลายออกเมื่อเห็นแบบนี้หมูน้อยพยายามดิ้นสุดความสามารถจนเชือกเริ่มหลุดที่มือจากนั้นหมูน้อยก็ห้อยตรงเตงไปมาจนไม้ที่ใช้ย่างหักลงมาหมูน้อยพยายามใช้ขาวิ่งไปพร้อมกับไม้และเชือกผูกอยู่ เจ้าโจรและลูกน้องเห็นหมูหลุดออกมากำลังวิ่งไล่จับหมูน้อยที่ตอนนี้มีกลิ่นไม่ติดตัวด้วยหมูน้อยวันน่ารักเห็นแบบนั้นก็ซ่อนตัวพุ่มไม้ใกล้ๆเห็นโจรมาใกล้ก็หลบไปอีกทางไม่ยอมออกไปให้โจรเหล่านั้นเห็นเด็ดขาด เจ้าหมูน้อยหนีไปทางไหนเนี่ยพวกเจ้าคนหนึ่งไปหาทางซ้ายอีกคนไปหาทางขวาหัวหน้าโจรสั่งลูกน้องแต่ทว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เพราะหมูน้อยยอมไปอยู่ในพุ่มไม้ที่ใกล้กับรังมด มีมดกัดหมูน้อยหลายตัวแล้ว แต่หมูต้องทนสุดท้ายพวกเขาหาหมูน้อยตัวนั้นไม่เจอจนอารมณ์เสียอดทานหมูน้อยหันจนได้ ก็พากันเก็บกระโจมออกไปทันทีไม่มีอารมณ์จะนอนต่อแล้ว หมูน้อยเห็นกลุ่มผู้ชายที่จับตัวเองมาจากไปได้สักพักก็ยอมออกจากที่พักมาแล้วร้องด้วยความเจ็บปวด อูดฮือเกือบตายอีกรอบแล้วใครก็ได้ช่วยหมูน้อยวันน่ารักด้วยเจ้าหมูน้อยก็ส่งเสียงร้องไปน้ำตาก็ไหลไปเป็นภาพที่น่าสงสารมาก ลูคัสที่ออกมายืนชมพระจันทร์กลางคืนได้ยินเสียงหมูน้อยร้องโหยหวนก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามีหมูแถวนี้ด้วยหรอจะเป็นหมูป่าไหมเขาเดินไปหยิบดาคู่ใจมาด้วยเพื่อเจอเหตุการณ์หมูป่าเข้าทำร้ายจากนั้นเดินไปดูที่มาของงอเสียงพร้อมกับองครักษ์ก็เจอกับหมูน้อยกำลังนอนลงขาถูกผูกกับไม้ย่างมีหนังไม่บางส่วนแถมบริเวณหน้ามีรอยแดงตุ่มขึ้นเต็มไปหมดน่าจะถูกมดแดงกัดมาทำให้หมูน้อยตัวนี้ดูน่าสงสารมาก เขาเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ใช้ดาบฟันเชือกที่ผูกกับไม้ออกจากกันอุ้มหมูน้อยขึ้นมาดู อูดอูดอูดหมูน้อยรู้สึกว่ามีคนอุ้มขึ้นมาเป็นมือที่อบอุ่นค่อยๆลูบตัวหมูน้อยอย่างแผ่วเบา เจ้าหมูน้อยเป็นอย่างไงบ้างเดี๋ยวหายารักษาให้ลูคัสพูดจบก็เรียกองครักษ์ให้ไปหายาทาแผลมาให้เขาตั้งใจจะทายาให้หมูน้อยตัวนี้แล้วปล่อยเข้าป่าน่าจะโดยกลุ่มพ่อค้าข้างๆจับมาย่างแต่เจ้าตัวหนีรอดมาซ่อนในพุ่มไม้แถวนี้ได้ ครับนายน้อย องครักษ์รับคำ ส่วนที่องครักษ์ที่เหลือก็เฝ้าความปลอดภัยให้นายน้อย หมูน้อยทานยาเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าเป่าไปหาครอบครัวนะพรุ่งนี้ฉันเองก็ต้องไปเยี่ยมญาติที่เมืองซีแล้วลูคัสเล่าเรื่องให้หมูน้อยฟังสักพักองครักษ์กลับมาพร้อมพ่อบ้านส่วนตัวของนายน้อยเขานึกว่านายน้อยเป็นอะไร แต่ภาพที่เจอคือนายน้อยกำลังอุ้มหมูน้อยอัปลักษณ์ตัวหนึ่งอยู่ ยาอยู่ไหนล่ะเอามาลูคัสสั่งองครักษ์ให้เอายามาให้ตนเป็นตลับยาราคาแพงที่ทางเมืองหลวงเตรียมไว้ก่อนการเดินทางกลัวว่าเขาเจออุบัติเหตุหรือเหตุการณ์มีแผลเลือดออกจะได้ใช้ได้ทันที จากนั้นเขาก็เปิดตลับยาออกมามีกลิ่นยาสมุนไพรหอมลอยออกมาจากตลับเขาค่อยๆทานยาให้หมูน้อยตัวนี้อย่างเบามือสีหน้าหมูน้อยกำลังเคลิ้มสัมผัสมือที่อบอุ่นกับยาทาที่เย็นสบายให้ความรู้สึกสดชื่น เจ้าหมูน้อยเคลิ้มกำลังหลับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปนอนกับข้าก่อนแล้วกันคืนนี้ลูคัสพูดจบก็อุ้มหมูน้อยกลับไปกระโจมที่พักของตนเขาหาเบาะและผ้านิ่มมาปูให้หมูน้อยตัวนี้นอนพัก วันรุ่งขึ้นในกระโจมที่มุมเล็กมีแสงส่องผ่านมาจะเห็นก้อนกลมๆขดอยู่ในเบาะและมีผ้าห่มผืนเล็กห่มอยู่นั้นก็คือหมูน้อยวันน่ารักที่รอดจากการเป็นหมูหันเมื่อคืนนี้อย่างหวุดหวิดกำลังนอนหลับอย่างสบายที่สุดไม่เคยนอนหลับสบายแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่มาเป็นหมูน้อย หลับสบายดีจังไม่อยากตื่นเลยความคิดหมูน้อยในตอนนี้แต่ทว่าคิดได้เพียงแป๊บเดียวหมูน้อยก็จำเป็นต้องตื่นแล้วเพราะพวกองครักษ์มาเก็บกระโจมส่วนหมูน้อยก็ถูกหนึ่งในองครักษ์อุ้มมาหาลูคัสที่ลานกองไฟหน้ากระโจมลูคัสกำลังทานอาหารอยู่พอเห็นหมูน้อยเขาก็รีบรับหมูน้อยมาจากองครักษ์ เจ้าหมูน้อยกินข้าวก่อนเดี๋ยวข้าจะปล่อยเจ้าในป่าใกล้ๆนี้ดีไหมจะได้กลับไปหาครอบครัวลูคัสพูดกับหมูน้อยพร้อมลูบตัวหมูน้อยตอนนี้ที่สะอาดขึ้นมาบ้าง จากที่เมื่อคืนเขาหาผ้าสะอาดชุบน้ำมาเช็ดตัวให้เจ้าหมูน้อยตัวนี้จะได้นอนหลับสบายตัวขึ้น อูดอูดอูดจากนั้นองครักษ์ก็นำรำข้าวที่ไปขอซื้อชาวบ้านแถวนี้มาให้นายน้อยลูคัสก็ยื่นรำข้าวไปหมูน้อยได้กินหมูน้อยรีบกินทันทีด้วยความหิวโหยหลังกินข้าวเสร็จเขาก็จัดการอุ้มหมูน้อยมาพลิกซ้ายพลิกขวาหน้าและหลังก็เห็นว่าแผลต่างๆเริ่มดีขึ้น เขาเองก็มีธุระต้องไปต่อเลยนำหมูน้อยมาวางใกล้ชายป่าแถวนั้นพร้อมกับตบก้นหมูน้อยเบาๆไปได้แล้วหมูน้อยข้าช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้ขอให้เจอครอบครัวไวๆนะลูคัสพูดจบก็เดินเตรียมจะขึ้นรถม้าแต่ทว่าเขารู้สึกที่ใต้ขาเขามีอะไรวนไปมาก้มลงมองก็เจอหมูน้อยกำลังคลอเคลียรอบเท้าเขาพร้อมกับมีเสียงร้อง อูดอูดอูดเหมือนจะบอกว่าขอไปด้วยได้ไหมพร้อมกับส่งสายตาสุดน่ารักมาให้ลูคัส เจ้าไม่กลับไปหาครอบครัวหรอข้าปล่อยเจ้าไปจะได้ไปหาครอบครัวไงลูคัสบอกเจ้าหมูน้อยด้วยเสียงอ่อนโยนจริงๆลูคัสอยากเลี้ยงหมูน้อยตัวนี้เขารู้สึกเอ็นดูเจ้าตัวน้อยที่สู้ไม่ถอยเหมือนกันเป็นหมูเด็กดีไม่ดื้อด้วยเรียบร้อยจนเขาเอ็นดู อูดอูดเหมือนจะบอกว่าครอบครัวไม่ได้อยู่ในป่าอยู่ในฟาร์มแต่ไม่รู้ว่าชื่อฟาร์มอะไรคงกลับไปไม่ได้แล้วหมูน้อยวันน่ารักส่งเสียงบอกจากนั้นก็คอตกหน้าเศร้าทันทีทำให้ลูคัสตีความผิดไปว่าครอบครัวเจ้าหมูน้อยไม่เหลือใครแล้ว ไม่เป็นไรเจ้าหมูน้อยไปอยู่ด้วยกันกับข้านี้แหละลูคัสพูดจบก็อุ้มหมูน้อยขึ้นมาทันที จากนั้นเขาก็ขึ้นรถม้าไปเมืองซี จุดเริ่มต้นของหมูวันน่ารักในการเป็นหมูน้อยของพระรองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว